อ้าวผักอีตู้สาวหนิงมันกำลังตัด
แม่นแม่นแม่สันติเห็ดนั่นคือ เอาอันนี้ตัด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 
ตัดมันสิแตก
มันสิแตก
แม่โอ้ ปลูกไว้หลายนะวะ ผักอีตู้
เจ๊เจ้าหยาไถรถเลย
โอ้
โอ้ยมันสิเสียดายนะ
ผักอีตู้หัวละผ้า
เฮาสิบ่ได้เมียนกิน
สาวหนิงกำลังตัด
ว่าสิโลไม่นะ
ครับผมบ่ค่อยมักพัดมักทอดนะครับ มักแบบ
ระบบเนี่ยมันมันหกเบิ่งจังได๋มันหก
ผมมักแบบ แกงอะนะแกงแกงเหล้านะครับใส่ปลาแดกใส่ผักอีตู้ไปเลยนะครับ เอ๊ะ
สิพ่อไม่นะจะเอาแต่ดอกไม่แล้วก็สิลูกทิมสิเฮ็ดเป็นระบบ
นี่นี่ ตัวเอาไม้มาซักเป็นบล็อกเลยไหมวะนี่เออผักอีตู้อิหยังวะนี่
เห็นมันได้กินอันนี้กันนี่ พูด
เฮาเฮายังสิปลูกไปตะกร้าอะไรของเฮานะ
เอาออกเลยนี่นี่นี่
อิหยังวะมะล่าเหรอ
เมื่อล่าเลย
โอ้กินบ่เป็นมะล่ามันขม
ถ้าจะเอาออกเอาที่นี่ออกก่อน เอาตัวนาไว้
อืม
บ่จะเอาดอกกันไปก่อนนั้น
กะเพรางามแท้
แต่ว่า
โอ้ยคือบ่เก็บมาฝากเปอร์เซ็นต์มาลืมเนาะ
เนี่ย
เก็บมาฝากเปอร์เซ็นต์เราฝากกันซุมอีนางน่ะมันไม่มันเมื่อแล้วบ่เขาอีนางนั่นน่ะ
ไปยี่ไกลไปนี่แหละ
หั่นเข้าไปตอนไหนสี่โมงครึ่งบ่
อืมลกให้ลูกเพียงนี่ ลกไปเลยต้นนึงนี่
โอ้ยเสียดายเดิเนาะ ปืนจะเข้ามาบ่มาซุมนั้นก็ได้
นะ
งานเขายังหลายอยู่
ป้าเพิ่นได้แต่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป้าบ่เอามาให้
เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่นี่
แหละเขาจอดได้ด้วย
ไปตัดออก
อย่ารอก YouTube ไอ้สีฟ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วตัวสีฟ้า รุ่นไหวช่างขยา โอ้เอาได้ลายนะไหม ตัดมือแกง ก็มาซอยงานสวนหมออาม มื้ออื่นจะได้กลับเข้าสู่สวนนั่นแล้วเฮาเนาะ เราก็บ่มีนกน้องเท่านั้นก็ได้ อืม
เบิ่งเฮ็ดจนเหือดแล้ว
ต้นโพแล้ว
ฮะ
รถสร้างบ้านเฮาเลย
คือบ่เอามาให้กิน
เรื่องเฮาเลยบ่นี่บ่
บ่พื้นเล่าอะนะอัน
ไม่เออนะ
วังเที่ยงนี่
เราท่านเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันเนี่ย
อุ้ยผักอีตู้ งามงามงามหมออามคนไทย มาอยู่มาปลูกไว้
เอาขึ้นมากเขาจะกินรถ
หิวได้เฮาฮะเอาไหม โอ้สวนหมออามงามแล้วเนาะบ้านนี่ ปลูกแล้วละงามแล้วสวนหมอ นะครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสุภูสุคนนะครับฝากกดติดตามนะครับเด้อขอบคุณสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินล้านเงินแสนนะครับ สุภูสุคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อครับผม สวัสดีครับผมทุกท่านครับผม กำลังตัดผัก มีเบิดปลูกไว้กิน เดี๋ยวสิ
ผลผลิตมะเขือเทศเนี่ยสามารถไทย
มะเขือเทศเราเห็นในติ๊กต็อกงามงาม
หรือทางปั่นเนี่ย
เดี๋ยวจะมาถ่ายอ่า
ตอนเก็บมัน
ถ่ายพี่น้องคนเบิ้งละอันนั้นสถานีรถไฟความเร็วสูง อ่ะ สวัสดีครับ ไปแล้ว